ก็เป็นที่น่าเป็นห่วงนะครับในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับซึ่งโควิดกลับเข้ามาอีกแล้วนะครับเป็นโอไมครอนจุดห้าในขณะเดียวกันนะครับในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจนะครับเขาเรียกว่าภาวะเงินเฟ้อนะฮะทำให้ข้าวของเนี่ยจะแพงขึ้นนะฮะแม้แต่ราคาน้ำมันซึ่งแม้จะลงมานิดนึงแต่สุดท้ายแล้วตอนนี้ก็ยังแพงอยู่คนเนี่ยต้องการเงินนะฮะในการดูแลชีวิตตัวเองประจำวันแล้วถามว่าเงินมาจากไหนก็กลับไปย้อนดูว่าได้ออมเงินไว้ที่ไหนบ้างเงินที่เก็บอยู่เนี่ยบางทีแล้วเนี่ยอาจจะซ่อนอยู่ในที่ใดที่หนึ่งก็ได้เงินก้อนนี้มีจำนวนมากเลยที่ผู้คนเนี่ยไม่ได้เอาไม่ได้รู้ว่ามีเงินอยู่ดูจากสถิติกองทุนประกันชีวิตตั้งมาสิบสี่ปีจำนวนคนมากกว่าหนึ่งล้านคนที่มีเงินที่ไม่ได้รับจากเงินไม่ว่าสินไหมทดแทนเงินครบกำหนดอายุสัญญานะฮะเงินคืนระหว่างสัญญาเงินปันผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับไม่ได้รับทิ้งไว้เกินสิบปีแล้วก็เข้าสู่กองทุนประกันชีวิตนะฮะเงินจำนวนนี้นะครับเป็นจำนวนเงินถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาทแต่เชื่อไหมครับว่าคนมารับเงินเนี่ยมีอยู่แค่ห้าสิบเจ็ดล้านบาทเท่านั้นเองคิดเป็นสัดส่วนก็แค่ สามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแต่ถ้าคิดถึงจำนวนคนเนี่ยเอาง่ายๆเลยหนึ่งล้านคนนะครับที่ไม่ได้เอาเงินไปแต่มีคนมารับเงินแค่ หนึ่งหมื่น คนก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นภารกิจของกองทุนประกันชีวิตที่ต้องตามหาเจ้าของเงินให้ได้ทั้งก่อนล่วงพ้นอายุความแล้วก็หลังล่วงพ้นอายุความในก่อนล่วงพ้นอายุความเนี่ยพยายามติดต่อบริษัทประกันชีวิตให้เร่งหาลูกค้าเอาเงินคืนลูกค้าให้เร็วที่สุดในขณะเดียวกันล่วงพ้นอายุความเมื่อมันเงินมาถึงกองทุนแล้วเนี่ยกองทุนก็พัฒนาเพื่อทำให้เงินก้อนนี้ถึงมือลูกค้าให้มากที่สุดด้วยสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นมากที่สุดและด้วยความรวดเร็วที่สุดและล่าสุดเราได้พัฒนาองค์กรเอาตั้งแต่ผู้ประกันตรวจสอบสิทธิ์ออนไลน์ทุกคนมี iPad ทุกคนมี mobile มันเข้าไปที่ website เข้าไป Google หาแค่คำว่ากองทุนประกันชีวิตเท่านั้นเองก็จะเข้าไปใน website กองทุนประกันชีวิตแล้วก็ใส่เลขที่บัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักของเราเท่านั้นเองถ้าขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็ไปต่อได้แล้วก็ใช้สิทธิ์นั้นได้สามารถที่จะทำด้วยออนไลน์ก็ได้แล้วก็เอกสารที่ใช้เนี่ยแค่อัปโหลดอยู่ที่บ้านทำได้ทุกเมื่อทุกเวลาเพราะฉะนั้นตรงนี้ง่ายมากแล้วเมื่อสิ่งเหล่านี้มาถึงแล้วปุ๊บกองทุนตรวจสอบนะเป็นคนเดียวกันไหมถูกคนถูกบัญชีไหมนะฮะแล้วก็ถูกต้องไหมตรวจสอบเสร็จปุ๊บตรงนี้นะต้องจ่ายเงินคืนเข้าบัญชีกี่วันกี่วันขอฝากไว้ด้วยนะครับในภาวะเศรษฐกิจและภาวะโรคภัยไข้เจ็บในขณะนี้นะครับขอบคุณมากครับ